สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง โดยในวันนี้เรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังกัน คือการเปิดดวง เนื่องในโอกาสดาวอังคารย้าย สิบสอง ราศีจะมีข่าวดีในเรื่องอะไรกันบ้าง ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้นะคะ หนึ่ง ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เนื่องจากดาวอังคารย้ายเข้าเรือนอริ ดังนั้น ชาวราศีมังกร จึงมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องซ่อมแซมรถ หรือซ่อมแซมบ้าน ตกแต่งบ้าน ร้านค้า แต่ในเรื่องของการเงินไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะจะมีเงินเข้ามาดีมาก ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ราศีกุมในตอนต้นเดือนกันยายน คุณจะมีข่าวดีในเรื่องที่เกี่ยวกับบุตร หรือเกี่ยวกับบริวาร และคุณจะมีโชคดีที่เรียกว่าทุกทิศทุกทางได้เลย ดวงของคุณเปิดมาก หากเป็นคนโสดก็จะมีคู่เข้ามาให้เลือกนะคะ และคุณยังจะได้คู่เป็นแบบสายเปย์ด้วยค่ะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีนในช่วงที่ผ่านมา ปัญหาค่อนข้างเยอะ อุปสรรคก็มาก แต่หลังจากวันที่หนึ่งกันยายนแล้ว คุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ เข้ามาช่วยให้คุณหมุนเวียนได้ดีขึ้น และคุณอาจจะได้มีการลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม เมื่อเข้าเดือนกันยายน คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเยอะขึ้น และคุณจะมีสังคมใหม่ๆ คุณอาจจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้น และคุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิมแบบที่คุณไม่คาดคิดเข้ามาด้วยนะคะ ต่อด้วยชาวราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน หลังจากวันที่หนึ่งกันยายนผ่านไป ชาวราศีพฤษภจะเกิดปรากฏการณ์ได้รับเงินก้อนใหญ่แบบที่คุณคาดไม่ถึงเลย หากคุณมีการมูแล้วคุณจะรวยนะคะ สองเดือนนี้เงินคุณจะเข้ามาแบบรัวๆเร็วๆและเยอะๆเลยทีเดียว ชาวราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้เมื่อดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ราพะโคจรเข้าทับดวงชะตาราศีชาวเมถุน ดังนั้นหลังจากวันที่หนึ่งกันยายน คุณจะมีโชคดี โดยเฉพาะและคุณจะมีข่าวดีจากคนใกล้ตัวนะคะ ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ในช่วงนี้คนราศีกรกฎ ดาวการงานโคจรเข้าเรือนวินาศ ดังนั้นจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คุณจะต้องใช้ความมุ่งมั่นมากขึ้นนะคะ และจะมีความซับซ้อน แต่คุณก็จะทำสำเร็จได้ค่ะ ด้วยชัยชนะที่คุณตั้งใจ ชาวราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสี่ กันยายน ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้ดาวอังคารย้ายเข้าเรือนราพะ เล็งดาวเกตทำให้มีเกณฑ์ที่คุณจะเด่นในเรื่องของโชคดี เลขมงคลของคุณคือ สามเก้าหนึ่งเจ็ด หลังจากวันที่หนึ่งกันยายนแล้วคุณจะเด่นในเรื่องของงานมาก และคุณจะมีเรื่องโชคดีเข้ามาด้วยนะคะ ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกัน คุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานในสองเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ หรือได้ทำในสิ่งที่ท้าทายคุณอาจจะมีโอกาสได้ย้ายงาน หรือได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้ค่ะ ชาวราศีตุล หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลในช่วงนี้ต้องถือว่าเป็นที่สุดแห่งความปังเลยนะคะ ดาวการเงินย้ายออกจากเรือนมรณะ ดังนั้นการเงินของคุณจะกลับมาอู้ฟู่ขึ้น หลังจากวันที่หนึ่งกันยายนผ่านไปแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ใหญ่แบบฉ่ำๆเลยค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ราศีพิจิก คุณต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงสองเดือนนี้ การเงินของคุณจะสามารถที่จะจัดการปัญหาในเรื่องของหนี้สินได้ดีขึ้นค่ะ คุณสามารถที่จะปลดหนี้ได้นะคะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนูในช่วงนี้ คุณมีสิ่งที่จะต้องตัดสินใจเลือกค่ะ ในเร็วๆนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ คุณจะต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ ต้องรอจนหลังสิงหาคมนี้ คุณจึงจะเจอสิ่งที่ใช่ค่ะ และเนื่องในโอกาส ดาวพุธเสริฐในวันที่ สอง ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะมีสี่ราศีที่จะมีดวงมีโชคดีหลั่งไหลเข้ามาอย่างรัวๆเลย ได้แก่ ราศีพฤกษ์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน โดยชาวราศีพฤกษ์จะมีเงินไหลเข้าแบบรัวๆ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสี่ กันยายน ชาวราศีสิงห์ โชคหล่นทับค่ะ ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษนะคะ เจรจาพารวยค่ะ และราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ คุณรับเงินก้อนใหญ่เลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือเปิดดวง สิบสอง ราศี รับดาวอังคารย้าย สิบสอง ราศี มีข่าวดีเรื่องอะไรกันบ้าง ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ไว้หมอดูโอป้า และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ